อย่าไปเดาเลยปวดหัว
นี่มันนูนูสกินใน ที เอฟ ที นี่นะน่ารักจัง
เฮ้ยจริงดิ
สรุปใครชื่อนูนูใครชื่อวิลลัม ไอตัวคนขี่หน้าชื่อนูนูเหรอ
ตัวคนขี่ชื่อวิลลัม
ใช่ป่ะคนขี่ชื่อวิลลัมใช่ป่ะไอตัวใหญ่ชื่อนูนู
อือฮึ
อะ
รู้เปล่าก่อนก่อนจะมาชื่อนูนูมันชื่ออะไรมาก่อน
ฮะ
เอ้ยชื่ออะไรวะ
ฮัลโหลไหมไม่ได้ยินเลยแก
ไม่ไม่ได้พูดจะได้ยิน
ชื่ออะไรอะชื่ออะไรกองรัวกองรัวชื่ออะไร
โอ้พร้อมเหลือเกิน
เออชื่ออะไรอะแบบแบบแบบ ชื่ออะไร
ลุ้นนะลุ้นนะ
เร็ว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 
คิดไม่ทันเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 
คิดไม่ทันว่ามึงเนี่ยแหละเมื่อก่อน เสียงอะไรวะใครมันทำอะไรวะ
เสียงกองไงแบบตรเออ
ลุ้นลุ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป ไปเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ ท็อปอยากได้อะไรท็อปอยากได้อะไรชี้เลย red blue อะไรอยากได้อะไร
ได้อะไร อยากได้แฟดครับ
อยากได้แฟดเอาจัดให้ดิมาดิอ่ะอยากได้อะไรอีกอ่ะอยากได้อะไรอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย ตายไอ้ตัวแรกไม่ต้องสืบเลย
เขาอยากได้อะไรอ่ะ
โอ๊ย
พี่แบบพอให้อ่ะท็อป เออ
อยากได้แฟดรักครับ
แฟดแรกเอารัดจากไป
เอ้า
พาเลยเอ้าเออ
โอ้
อยากได้อะไรอีกอ่ะโอ้ไม่มาเราออกกันอ่า
โอ๊ย
โอ้ย
เออท็อปแบบ
กูกับมึงเนี่ยแหละ ไอ้โดนเปิดบัตร
เฮ้ยเอาเอายิงดิจับดิไอ้ไอ้จับไอ้จับ
โอ้ยโอ้ยเอา โอ้โหมันไวเกิน
ไอ้จับเออไงล่ะแตกไป
โอ้แฟดไปด้วย
เออไป
เอาไปไหนอะ
อ้าวเจอเคนเนน แล้วก็เดาว่าจะเป็น
ยังอยู่ดี
หมอไฟบน
น่าจะ กอกก่อน
ปั๊บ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  ป๊อโดนหัวไปไอ้หนู มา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 
มาหน่อยมาหน่อย
มาแล้ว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  โอ้อะไรวะ เออโอ้ยโหลัดพี่อ่ะ
ไม่มีคำว่าลาครับระดับนี้แล้ว
เฮ้ยไปล่าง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 แล้ว กำลังไปฮะล่างกำลังไปฮะ ทีมงานกำลังไปรับฮะผม อือ ไหนวะ อยู่เนี้ยอยู่เนี้ย
เอ้าไม่ตาย
ตัวนี้ก่อน
นายเป็นไง
ได้ได้
อือ
ไปแฟดแล้วแฟดไปแล้ว
ไปไหนวะ
มันแฟดไปเมื่อกี้
อ๋อแฟดฟึบหายไปเลยเหรอเฮ้ย
เออเห็นด้วย
อัจฉริยะ กับเลน นึกว่าท็อปจะกลับบ้านไปออกของก่อนเอาก่อนเลยเนี่ยโอ้โหจริงๆ
คนจริงอ่ะ
ไปไปเอาล่าง ไหนอะ
นั้นมานั้นมา
เอาเอาดิไอ้ไอ้ skill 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 ไม่ skill อะไรก็ได้ให้มันติด mark อะโถ่ เฮ้ย
แม่งโดนคนแรงเลยวะ
เฮ้ยแฟดเลยเหรอแฟดเลยเหรอ
เฮ้ย ล็อกไม่โดนด้วยอะครับ ดูดิ <chuckles>
ไปแล้ว
เออไฟบ้างเว้ยแฟดบ้างเว้ย
เออแม่งแฟดอันติใส่เลยอ่ะโหดจัดจัด
มาดิครับ มาดิ
อืออืออือไงล่ะ
มีคนลาดครับ
เอ้ยลาดไลท์โหยิงโดนขนาดนี้เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วป่าไม่แกล้งเลยครับไหนบอกแบกหลังหักไง
ก็ ห้าศูนย์ แล้วอะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
โอ้สกอร์ เอส ซี พี ก็สี่แล้วอะ
แค่ assist อะครับ assist คืออะไร ทำอะไรได้ครับ <chuckles>
รวมกับคิวก็เป็นห้าฮัลโหล
โอ้ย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 เกือบแล้ว
นั่งกลับบ้านก่อนนะ
เออเอาดิเอาดิหัวแตกเออปับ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  ยิงสักหน่อยยิงอีกสักหน่อยอ้าวฮัลโหลทำอะไรเพื่อนทำอะไรอะเพื่อน
มันต้องออกของอะไรวะ
เอาล่ะเอาไหมล่ะแค่นั้นแหละ
เอา สาม สอง หนึ่ง
เออเอ้ยโอ้โหอะไรอะ assist ก็ไม่ได้เลยโอ้โห
<chuckles>
อีกก็ต้องปล่อยลิฟต์กลางแล้วเฮ้อเฮ้อวิลลัมวิลลัมมา
อุ้ยสวยสวยสวย
วิลลัมวิลลัมท็อปวิลลัม
ใจเย็น
เอาออกเกมโชว์เฉยเลยโหโหดจัด
อ้าว
ต่อให้สินะเอ้ยป่าป่าป่าไม่ดูเลยป่าหู
ดูบ้างพวกนี้ไม่ได้ดูอะไรเลย
ป่าจบแล้วจบแล้ว
ดูไม่ได้อะ ดูไม่ได้อะ หลุดอยู่อะดูไม่ได้
โอ้
<chuckles>
อ๋อเน็ตโหลดอยู่ไม่มีข้ออ้าง
โห โหโยนเกม
เออโยนทีมเขาสู้รบขนาดนี้มาเน็ตหลุดอยู่คนเดียวนะ
ก็ หก หกศูนย์ นะครับ
เฮ้ย
โชว์โชว์จังเลย
ยังยังจำสกอร์ล่าสุดตัวเองได้นะ
เฮ้ยลาดเยอะก็แบบนี้แหละ
เออแบบ
เฮ้ย
ไม่ได้แบบโตด้วยตัวเองเลย
อยู่ที่ damage อะครับ มันอยู่ที่ damage
เออไอ้ skill หน่อยเออสวยงามสวยงามอ่ะดิไอ้มาดิ
มีใครจะตายไหมอ่ะอ๋อเห็นแล้ว
อ่ะดิไอ้ไอ้ไอ้หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะเพื่อน
หนีไปไหน บอลแม่งกิ้งมาหน้าเลย
หนีไปไหนอ่ะ หนีไปไหนอ่ะเออเอาดิเอาดิเออหนีไปไหนอ่ะ
โอ้ย
นี่ไงหนีไหนอ่ะ
เออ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 เอาดิเอาด
โอ้ยกูน่า กูน่าจะปาโล่ใส่มึงว่ะ
ิ เออสวยนะเออหนีไปไหนอ่ะ
เออ
เอ้าเราโดนหรือเปล่าเมื่อกี้
โดนโดนโดนแต่ไม่ตาย
เมื่อกี้
ท็อปเอามังกรนี่ท็อป
เอ้ยเฮ้ยตายเฮ้ยมีคนแจกอ่ะเอาไปไหนอะไอ้ไม่จับอ่ะโอ้โหคนผู้ชมคะ
<chuckles>
โอ้ยรายการตอนบ่าย
อ้าวอัศวินตายไปแล้วเอ้ยท็อปไปบอกฝากกลางอ่ะ ทำไมคุณไม่ทำหน้าที่อ่ะ
แล้วมีตัวมานะฮะ
ไปไปไปเออ ฮะแฟดหนีดีกว่า อีอีเออ เออ อีอีไงเราจะใช้คำศัพท์ในแชทมาพูดในชีวิตจริงงุย
เง หง่า
เออ
ง่า
หง่า
เฮ้ย ฟังฟังวะ
หง่า
งุย
<chuckles>
อ๋อ
ตอนแรกก็ไม่โดนแล้วไม่ใช่เหรอนั้นเหมือนนั้นวิ่งกลับไปเอาอ่ะ
เอาเลย
อ๋อมันมันเหยียบอันนี้ไง
เอาเลยท็อปเอาดิ เอ้ยมันแฟดขึ้น
โอ้โฮ แม่ง
โอ้โหเฟล เอาการให้แตกก่อน มันเสี่ยวมากแล้วป้อม เออ อ่ะ เรียบร้อย ชีวิต ท็อปบวก
โอ๊ย โดนสไมป์ <chuckles>
จัดการให้ท็อป
เฮ้ยเฮ้ยนัด
จัดการให้
เออ
จัดการให้
เออ
จัดการให้
อ้าว
เออ เอาดิ อ้าว ไม่โดน
โอ้ไม่โดนด้วยครับ <chuckles>
โอ้โห ไม่โดน กลับเลย เออโอ้โห เจ็บว่ะ เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ เคนเนน กลับละ ท็อปต้องใส่แล้วท็อป ท็อปต้องไวกว่านี้ท็อป อือ โอ้จบแล้ว
โอ้โฮ
เออ มาดิ
อะไรวะเนี่ย
วิ่งก่อน
ระวังนะ
วิ่งก่อน เออ มาดิ มาดิ
โอ้ ก็ว่าทำไม Malphite มันแรงจัง
ขอละอ่ะโถอัศวินลดแค่นี้ก็ไม่ให้เหรอ เฮ้ยเอ้ย อย่าให้มันกลับ โอ้โหจบ โอ้ทำไมท็อปไม่สมัยลิฟอะเลือดมันเหลือนิดเดียวเอง ฮัลโหล
ก็ไม่มี <chuckles>
โอ้ พูดไม่รู้ความ
เออ พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออ เกียจค้านตัวเป็นขน
<chuckles>
อะไรวะ
ไปดิท็อป เอามัน เออ สปีด เดอะแฟตไล่ยิงโบง
ต่อครับ ต่อครับ
ไหนอะ เอามังกรปะล่ะ เอา เอาดิท็อป เอาดิ เออไงล่ะ เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมท็อปไม่ให้พี่อะ
ไม่ให้อะ <chuckles> เอามังกรดีกว่า
โอ้คลิปก็ยังเอาเนาะ คิวก็ศูนย์
<chuckles>
มึงไม่สงสารน้องเลยเหรอวะ
เฮ้ยไอ้กูจะวิ่งวิ่งไหวแล้วเว้ยใกล้เป็นเดอะแฟตแล้วเว้ยใกล้วิ่งหกร้อยแล้ว เลย
มึงบอกมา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 
ไม่เสียง delay หรือเปล่า พูดตั้งนานแล้วผมวิ่งดิไอเออ
เอายิงดิ
เออโดนโดนนี่ไง เออ เออ เออเอาดี ไปแล้ว
ป่าไม่มาแก๊งเว้ยเอกเลนล่างอ่ะ
แย่
อ๋อสาเหตุที่ป่านี่เอง
เออ
ใช่
เงียบเลยเว้ย
เกมหน้าไม่เล่นด้วยแล้วนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ แปดสามเฮ้ย นี่ ก็แปดศูนย์นะครับท็อปแปดศูนย์
ก็เฉยๆครับล้านนะครับ
พี่เอกไม่ได้ล้านพี่เอก damage ล้วน
แอสซิส แอสซิสก็หกแล้วอะครับ
เออ ก็ก็ก็ไม่ตายอ่ะไม่ตายสามอ่ะ
ก็ก็ปล่อยปล่อยให้ฆ่าไปอะครับยอมตายเพื่อให้
เอาดิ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 
เพื่อให้ mid lane ได้ฆ่า
อัศวินอัศวินอัศวิน
ๆแอดแอดแอด
นี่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 นู่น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 เอายิงแล้วหนียิงแล้วไล่ ยิงแล้วไล่เออมาดิ เออมาดิ มาดิ เฮ้ยเอ้าเวรกรรม เอาดี ไปไหนไปไหนไปไหนกันหมด เอาแตก
ตาจะไหลไม่ได้กินแน่
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ หลบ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 วิ่งไววิ่งไว เอาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรไหลหนู อ้าวฮิว เอาแตกเลย ดันชอบ
ไม่คือมันก็ไม่หลบไม่อะไรอ่ะแบบ
แตกเลย
งง
เอ้าไม่เอาเหรอ โหถ้าเมื่อกี้แทงให้หน่อยนะได้ได้ double kill แล้ว
ใครล่ะ
เออ
เฮ้ยมันไปอติอะไรตรงนั้นวะ
เออ
โอ้ย
อ้าวป่าโยนป่าโยนเกม
ไม่รู้อะครับมีคนมีคนพาบวกแต่ก็เดินหนีไปแล้วอะครับ
เอาดิวิ่ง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 อุ้ยอ้าวฮัลโหลแตกเลย เฮ้ยโห sup support ทำไรอะ
อะไรอ่ะกูก็อยู่ข้างหลัง บ้าปะเนี่ย
นี่ก็ได้ตัวไหนก็ได้อัศวิน เออ มาแล้วยิง ยิง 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 ยิงเออไปไหนวะ
โอ้ยตาย
เอ้ามิเชล
ไปไหนวะ
หายไปไหนแล้วอ่ะเออ
โอ้โห triple kill ในตำนาน อ้าวหนู ฮัลโหล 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 เออ
ขอบคุณ
เฮ้ยอ้าว
ไอ้
นัด อ้าว
ฮัลโหล
แตกเลย
ฮัลโหลนัดกลับเลยฮัลโหล
นัตตี้วอน
พี่ I'm so sorry
ป่า ป่า ป่าไม่ตีมังกรเนี่ย
เออ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
<chuckles>
มาแล้ว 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 มาแล้ว
อุ๊ย
เรียบร้อย เรียบ
เอาหนี หนี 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 เอายิงแล้วหนี ยิงแล้วหนี ยิงแล้วหนี เอาตายนะ เออเอาดิ
เออ
ไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอ้า
โอ้โห
เนาะ อะไร
เอาไปแม่งเห็นกูแม่งตึ้มใส่เลย
เออ
เอา
เรายืนว้าวเลย
เออ อะไรวะ support แจกอ่ะ
เอา ตรงนี้เหรอพี่ไอ
โอ้โห
อ้าวไม่ต้องกลับบ้านหรอกไนท์
ฮะ
ตรงนี้เหรอ
เออ
เอา
เรายืน teleport เลยบอลไฟแม่งเดินขึ้นมาแม่ง ulti ใส่หน้าเลย บาลอนเมา
เอาดิ ป่าเขาจะรู้เรื่องเปล่าว่าเราจะเอาอ่ะ
ขึ้นบ้าน
ยิงก่อน ยิงก่อน ยิงดิ วิ่งไวกว่า วิ่งไวกว่า อ้าว เออ เอาดิ
โอ้ยสโลว์ยังวะ
สวัสดีสีม่วง
อ้าว เออ เออ ลูก กูเห็นลูกอะไรก็ไม่รู้ลอยมา เออ มา
โอ้ย
เออ ไม่ตายวะ โอ้โห
<chuckles>
เออนี่ตายไปละเพื่อน
เออ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เอาตัวอะไรมา
เออ เอาดิ มาดิ เคนเนน มาดิ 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 ตายแทนวะ
อะไรวะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่าเฮ้ย
เอาเรียบร้อย
อย่ามายุ่ง
วิ่งไปหาไหนวิ่งไปหาไหน
เอาเอา
วิ่งไว้ วิ่งไว้ คนวิ่งไว้ จะจับผมมันยาก อ้าว ลูกกระสุนหมด
<chuckles>
เออ
หมดหมด
เออ ตะหมึก ตะหมึก เออ เออ เอา
เออ
เอา เออ อ่ะ เออ อ่ะ
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวแม่งมาชน เอามาเลยนะ เอามาเลยนะ นะมาเลย เอามาเลยนะ เอามาเลยนะ
แบบมึงเหมือนหมาตัวเล็กแล้วแบบยุเห่าหมาตัวใหญ่อะ
เออ เอามา
<chuckles>
เอ้ย เปรียบกูเป็นหมาได้ไง โห แม่งมาแล้วว่ะ ไปแล้ว
วิ่ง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 ไววิ่งไว
เออ
เออ
เออฆ่ามันทบฆ่ามัน
หนีฆ่ามันหนี หนีฆ่ามัน
โอ้โห จี จี เลยอ่ะ จบแบบงงๆอ่ะ
อืม